สวัสดีครับนะ <coughs> มา ก็กับช่วงนี้ก็จะพยายาม ปั๊มคลิปเก็บไว้ให้นะดูกันได้ยาวๆหน่อยนะครับเพราะว่า เดี๋ยวก็คงต้องมีเดินทางอีก ส่วนรอบนี้ก็ไล่ทำไปนะครับนะเพราะว่ามีคนขอกันเข้ามาเยอะบางทีก็ต้องรอคันมาส่งก่อนส่วนรอบนี้ก็กับ คันอะไรครับ Elektra Nouvo Pro ครับ นี่ดู รอบนี้ ต้องยอมรับนะครับว่าคัน Elektra ทำแพ็กเกจสวยขึ้น ถุงดูดีขึ้นเยอะจากเดิมถ้าหนากว่านี้อีกหน่อยนี่เหมือนซองคันญี่ปุ่นเลยนะ ตรงนี้มีคำว่า HVF Spiral X HVF เนี่ยก็ถ้าว่ากันตรงๆมันก็เป็น นะทุกคนก็คงจะรู้กันอยู่นะว่ามันเป็นของ High Volume Fiber ของทางฝั่ง Daiwa เขาส่วน Spiral X เนี่ยก็คือการพันคันสไตล์ X-Cross ของทางฝั่ง Shimano อันนี้ต้องเรียกว่ายิ่งกับแบบ Fusion Super Crossover กันเลยทีเดียว Japan Technology รหัสคันเป็น EN 661C นะครับ เวทคันเป็น 10-20 รองรับเหยื่อที่ 12 ถึง 35 กรัม ป่ะ ก่อนจะไปดู test ตีเหยื่อ กับ test action คัน เราไปดูพระเอกของงานรอบนี้ก่อน เนี่ยผมถึงบอกว่ารอบนี้คัน Elektra ทำ packaging ดีมากๆเลยนะต้องยอมรับทำดีแล้วก็ต้องชมครับ สเปคคัน ตามที่ เพจ Elektra Thailand บอกไว้ก็คือ คันเป็น blank แบบ Super X Cross แล้วก็ guide เป็น Fuji K Guide วงในเป็น Alconite นะครับไม่ได้เป็นซิกนะเป็น Alconite แหม่แพ็คมาดีแต่ก็เอาออกยากนิดนึง มา ไปดูกันที่ตรงนี้ก่อน High Performance Graphite Blank ก็ Aluminum Oxide Guide Stainless Steel Hooded Reel Seat Hook Keeper Hook Keeper เนี่ยผมหาไม่เจอจริงๆนะตอนดูทีแรกก็กำลังคิดว่าอาจจะมาเกี่ยวตรง Forgive มั้งแต่ ไปดูคันคร่าวๆกันก่อนครับ ด้ามเนี่ย คาร์บอน monocoque นะ อ๋อราคาคันอยู่ประมาณ 1,580 1,590 แล้วแต่ร้านนะครับ อันนี้ผมก็ฟันธงเป๊ะไม่ได้ ไกด์เป็นฟูจิ เคไกด์ วงในเป็น Alconite นะครับ เป็น Alconite อยู่ ยังไม่ได้เป็นซิก โหเป็นซิกก็ เกิน ส่วนเอาไป test กับอะไรก็ช่วงนี้ ก็คงวนอยู่กับ Pilot อยู่สักพักหนึ่งนะครับ เพราะว่า ไม่ได้ตกเทพานาน แล้วก็ บ่อ Amazon BKK ตอนนี้ต้องใช้คำว่า ผมได้เป้าหมายของผมที่ผมตามหาแล้ว <laughs> กับเทพาใหญ่แล้วก็ยังเหลือเทพาไอตัวไซส์ 80 อีกตัวนึงนี่แหละ ที่ยังเป็นปัญหา เอาไม่ขึ้นสักที ไม่สะบัดหลุดก่อนก็ หลุดจากเบ็ดไป เพราะว่าผมบีบเงี้ยงด้วย แล้วก็ที่บ่อก็รณรงค์ให้บีบเงี้ยงนะครับ ส่วนตัวผมก็อยากรณรงค์ให้นะ ถ้าตกตามบ่อก็อยากให้บีบเงี้ยงนะ หลุดก็คือหลุดครับนะ อย่าคิดมาก ปลาในบ่อมีเยอะแยะ เดี๋ยวก็มาใหม่ แต่ถ้าไม่บีบเงี้ยงเนี่ย แล้วสายขาดไปหรือว่าอะไรเนี่ย มันก็จะ อาจทำให้น้องปลาเขาเจ็บหรือว่า อาจจะถึงขั้นตายได้นะครับ ถ้าเขากินลึก บีบเงี้ยงนะครับ ในเมื่อเราตกเป็นเกมกีฬาเราก็ปล่อยเขา แต่ ถ้าหมายธรรมชาติน้าจะไม่บีบ อันนี้ก็สิทธิ์ของน้าครับ หรือไปบ่อน้าจะไม่บีบก็สิทธิ์ของน้าครับ แต่รณรงค์อยากให้บีบนะ ถ้าตกปลาบ่อ บีบได้บีบนะครับ เกิดแจ็คพอต อุบิเหตุอะไรขึ้นมา ก็ save เรา save ปลาด้วย มา หมดสักที กว่าจะแกะหมด เอ้ายังเหลือตรงนี้อีก ตัวโทนคันเนี่ยทำมาเป็นโทน ม่วงเลยนะ ม่วงเงาเงาจะเรียกว่า เหมือนสีม่วงอโนไดก็ได้นะได้หรือเปล่าวะ มาเดี๋ยวมาฟังเสียง ด้ามคาร์บอน monocoque กันอีกทีหนึ่งว่ามันเป็น คาร์บอน monocoque จริงไหม ก็คาร์บอน monocoque ครับแต่อาจจะไม่ได้ใช้คาร์บอนเนื้อเกรดสูงอย่างพวกคันราคาสูงๆอย่างพวก Shimano X-Pi หรือว่า คันที่ใช้ด้าม monocoque กันซะส่วนใหญ่แต่ด้วยราคา rate ราคาเท่านี้ผมว่า สวยจัดเอาเรื่องอยู่นะดูริวซิส Forgive เนี่ย น่าจะ Inspiration จาก Poison Ultima ไกด์เป็น K ไกด์ครับ เห็นตาฟูจิชัดเจน วางไกด์ทั้งหมด10ตัว1 2 3เนื้อแบงค์ถ้าน้าสังเกตดีๆอ่ะเห็นไหมครับ จะแรปมาเป็น ลักษณะ เหมือนพันเกลียวรอบคันเลยนะผมชอบนะผมชอบคันสไตล์แบบเนี้ยคันสไตล์ที่ ไม่ได้เคลือบเงาแบงค์คันมา เคลือบเงาอ่ะเคลือบแบงค์คันมามันก็สวยครับมันจะเงาสวยดูแบบ เด่นดีแต่การไม่เคลือบอ่ะ มันก็มีข้อดีอย่างหนึ่งสำหรับผมนะ เวลาเราอัดปลา น้าน่าจะต้องเคยเจอกันบ้างนะครับเวลาคันที่เคลือบเงามาทั้งคันเคลือบเงาแบงค์ทั้งเส้นน่ะพอเวลาอัดปลาบางทีมันจะได้ยินเสียงแบบเปรี้ยแล้วแบบโอ้โห ใจแป้วเหมือนกันนะนึกว่าคันมันลั่นแต่จริงๆแล้วมันเป็นเสียงน้ำยานะครับ น้ำยาที่มันแตกตัว ไม่ต้องตกใจครับ น่าจะต้องเคยเจอกันคันที่เคลือบเงามาด้ามเป็น EVA Reel Seat เนี่ยก็น่าจะเป็นทาง Reel Seat ของทาง Elektra Nouvo นี่แหละ สวย สวยจริงรอบนี้ทำคันมาสวยอะ แบงค์เรียวๆคันเรียวๆนี่ถ้าได้เป็นแบบ Micro Glide นะ เด็ดเลย ไป เจอกันที่ บ่อ Pilot ครับ แล้วเดี๋ยวกลับมา คุย กัน ที่โต๊ะ ต่ออีกทีหนึ่ง ว่าส่งเหยื่อเป็นยังไง บางทีการส่งเหยื่อมันก็อยู่ที่รอกที่สายด้วยนะครับ ถ้ารอกส่งเหยื่อดีสายโอเค มันก็ไกล เดี๋ยวกลับมา เจอกันที่โต๊ะครับ อ่ะสวัสดีครับนะ ก็ เลือกละ ประกบกับซิลเลียน ลมแรงช่วงนี้ก็อย่างว่านะครับ หน้าหนาวที่ไม่หนาว ก็ เหยื่อกระดี่10 กรัม ก็เอาเวทต่ำสุดของที่เขารองรับเลยของคัน วันนี้ก็อยู่กับ <coughs> Elektra Nouvo Pro อ๋อ12ถึง35 กรัม ลองตี10 กรัมเล่นดูครับ ก็ยังสบายอยู่ ปลายคันก็สั่นตามภาษาการตีกระดี่ยกกระดี่นะครับ เซนคัน ยัง ไม่โดนหญ้า โอ้ยฟองขึ้นข้างหน้าเลยเว้ย เซนคันได้อยู่ครับ โดนหญ้า รับรู้อยู่ว่าโดนหญ้า ส่วนเรื่อง action คันเดี๋ยวรอดูกันตอนได้ตัวนะครับ วันนี้ก็ช่วงนี้ก็มาสายหน่อย ตื่นสาย หญ้า เนี่ย แล้วก็หญ้านะครับ เศษใบไม้ใบหญ้านี่โดนก็รู้เรื่องนะ ก็ตามนี้ครับ เดี๋ยวเจอกันตอนได้ตัวอีกทีหนึ่ง แล้วมาดู test action คันกัน กลับไปเจอกับผมที่โต๊ะก่อนครับ อ่ะ มาครับ ก็ตามที่เห็นนะครับ การส่งเหยื่อ ส่วนเรื่องคันเรามาว่ากันที่คันต่ออีกสักนิดหน่อย ไม่เกินนาทีหนึ่งเดี๋ยวกลับไปดู test action คันว่าคันเป็นยังไง เหนียวไหม ลงสวยหรือเปล่า เพราะว่า คันยุคนี้ บางทีก็ไม่ได้บอกว่า power คันเป็นแบบไหน แล้วก็ action คันเป็นแบบไหน ส่วนใหญ่จะบอกแค่ action คันซะส่วนมากนะครับ extra fast fast regular fast หรือว่า medium อะไรก็ว่าไป มันจะไม่ค่อยละเอียดเหมือนคันยุคเก่าๆ หรือว่าคันบางยี่ห้อที่จะบอก รายละเอียดลงเยอะว่า action คันเป็นแบบไหน power คันเป็นแบบไหน ก็เดี๋ยวไปดูกับ test กับเทพาครับว่าเป็นยังไง action สวยไหม แล้วกลับมา ปิดคลิปกันที่โต๊ะอีกทีครับ อ่ะดู action คันกันครับ ไม่รู้ว่าโฉบหรือว่ากินเต็มปากนะดูกันอีกทีนึง แต่วิ่งสุดฤทธิ์สุดเดช ต้องปล่อยวิ่งก่อนครับ กระตุกกระตุกแบบนี้น่าจะโฉบ ตกใจก็ไปไกล ได้เวลาเอากลับครับ ลิฟต์คันดีมากเลยนะ ก็ตามสไตล์แบงค์เอ็กคอร์ครับ วางไกด์มา10ตัว เฉลี่ยน้ำหนัก กระจายไปตามแบงค์ดี บางทีไกด์น้อยไปก็มีข้อเสียครับ เพราะว่าการที่ไกด์น้อยเนี่ย ทำให้เฉลี่ย น้ำหนักคัน น้ำหนัก ปลาเวลางัดที่คันต้องรับภาระ ได้กระจายไม่ทั่วถึง อีกปัญหาหนึ่งที่ทำให้เกิดก็คือ สายพาดคัน ลิฟต์คันดี ออกกระตุกกระตุกอยู่ แต่ก็อยากให้ดูที่ การลงของคันครับ คันลงสวย ออกไปเยอะแล้วก็ต้องตาม มีที่อยากมุดลงด้วย โอ้โฉบ ลอยขึ้นเหนือน้ำเลยตรงนี้ ก่อนนะครับ ขออนุญาตเช็คกล้อง เปิดเสียงไว้เบามาก โอเค ช่วงนี้ก็ลมจะแรงหน่อยนะครับ หน้าหนาวที่ไม่หนาว เสียงอู้อี้นี่ไม่ใช่อะไรนะครับที่เหมือนดูพูดออกเสียงไม่ชัดนี่เพราะว่าพูดผ่าน ผ้าบัฟมันรัดปากค่อนข้างสูงครับ น่าจะโฉบข้างนะ ขอมุดตรงกล้วยก่อนแล้วกัน ขอสังเวียน แบบไม่ขวางทางใครดีกว่า ระหว่างเยอะก็อาจจะมี ตัดภาพบ้างนะครับจะได้ไม่ต้องดู กันนานอาจจะตัดไปตอนได้ตัวเลย ตอนนี้ก็ให้ดู action คันลง ลิฟต์ดีครับ ล้างปลาอยู่สบายถ้าติดเต็มปาก แต่นี้น่าจะติดไม่เต็มปาก แล้วช่วงนี้ ที่ยังมาไพลอตรัวเพราะว่า เทพาไพลอตแรงดีมากครับ จะไซส์ไหนก็เถอะ ตกแล้วรู้สึกเหมือนได้เยอะเทพาไซส์ใหญ่ๆ อ่ะดูคันครับว่า โค้งสวยไหมชอบกันไหม action คันประมาณนี้ คันลงมา จนถึงจุดที่เคลือบคันไว้เลยครับ ไซส์โอเคด้วยไม่เล็กนะ เกี่ยวกระโดง เกี่ยวกระโดงนี่เอาขึ้นยากหน่อยครับ เพราะว่าน้องจะยอมยาก เกี่ยวกระโดงเกี่ยวหาง เกี่ยวขี้ปน ใหญ่อยู่ยกหางเหรอ เอาขึ้นมาถ่ายรูปก่อน
ตัวนี้ของ ตัวนี้ลอยหอม
เนี่ยเดี๋ยวเสาร์หน้าพี่เอายาม่วงมาไว้ให้
ครับ
เอาไว้ฉีดเวลาแบบอย่างเงี้ยเกี่ยวคีบเกี่ยว หางปลาเกี่ยวอะไรที่แบบ ไม่ใช่เข้าปากอ่ะ อ่ะมาครับตามนั้นเลย ก็ action ก็เป็นตามอย่างที่น้าเห็นเลยครับชอบไม่ชอบ สวยไม่สวยถูกใจหรือเปล่าอันนี้ก็ขึ้นอยู่ที่ นานาพิจารณาแล้วครับผมแค่ มีหน้าที่เอามานำเสนอให้นานารับชมกันถูกใจก็ค่อยสอยครับไม่ถูกใจก็ค่อยตัดสินใจอีกทีหนึ่งคันของน้าครับ น้าต้องเลือกเองบางทีผมให้คำปรึกษาได้นะนะครับแนะนำหน่อยอะไรหน่อยแต่บางทีผมก็อยากจะให้คิดอีกมุมนึงว่า บางอย่างผมอยากให้น้าไปลองจับดูก่อนว่ามันเข้ามือไหมถ้าไปที่ร้านได้นะครับไปลองจับดูว่าชอบไหม เข้ามือหรือเปล่า ถูกใจไหม คันที่เราเลือกเอง รอกที่เราคิดเองแล้วว่าเราจะเอาตัวนี้แหละ เราชอบรอกรุ่นนี้แหละเอามาประกบกัน มันตกสนุกกว่าคันที่ ไปซื้อตามเขาทั้งหมดนะครับผมพูดตรงๆเลยจริงๆนะมันตกสนุกกว่า happy กว่าครับเพราะว่าเราเลือกมาเอง อย่างน้อยก็เป็นประสบการณ์ในการเลือกซื้อของครับส่วนคลิปนี้ก็ ลาไปแล้ว ขอบคุณนานาทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกัน สวัสดีครับ